วันนี้มีรองเท้าเข้าบ้านมา 3 คู่ครับ มาดูกัน เริ่มจาก คู่ไหนดี คู่นี้ก่อนละกัน ASICS กล่องที่ดูธรรมดามากๆ แต่มันไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามันเป็นตัว collab เป็นตัวนี้ครับ ASICS Gel Kayano 12.1 ตัวนี้เป็นสีที่ collab กับ Kith ครับ ที่มีชื่อว่า Tornado Pure Silver มันก็จะเป็นรองเท้าไฮบริดเนาะเล่าแบบไวๆ คือตัว upper ก็จะเป็น upper ของ Gel Kayano 12 ส่วนที่พื้นหรือ midsole อ่ะจะเป็นพื้นของ Gel Nimbus 17 ก็กดมาจากเว็บ Kith เนาะใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆ นานโคตรรอโคตรนานเอาจริง ความสบายก็น่าจะ drop ลงมาจาก Gel Kayano 14 ประมาณสักแบบนิดนึง แต่ก็ยังใส่ได้ถือว่าโอเค ก็สีก็โอเค ถือว่า <laughs> เออ ประมาณนั้นนะคู่ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เป็น Salomon เป็นกล่องสีน้ำเงิน ก็คือตัวพิเศษ เปิดมาก็จะเป็นตัวนี้ นี่ Salomon XT6 ที่มีชื่อว่า Dark Truffle ครับ ตัวนี้จะเป็น XT6 ที่ collab กับ N อะตัวแรกเลย ก็ เรารู้สึกว่าสีนี้มันจะมี feeling คล้ายๆกับแบบ ตัว Kangaroo อะที่เป็นตัวธรรมดา แต่ว่าเป็นสีที่เขาเล่นกัน อันนี้ก็ราคาสูงใช้ได้ แต่ว่าเราได้มาในราคาที่แบบดี เออ เรารัก XT6 มากๆ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเยอะละเออ คู่ต่อไป มาดูคู่นี้กันครับ ก็เป็น รองเท้าที่น่าจะเป็นกระแสมากที่สุดคู่หนึ่งนะตอนนี้เลย นี่ Adidas Adizero EVO SL ครับ ก็เดี๋ยวเรียกว่า EVO SL ก็พอแล้วมั้งมันเป็นรองเท้าวิ่งที่แบบตอนนี้ทุกคนต้องมีทุกคนต้องแบบหากันให้ควักอะ่ะ คือ เราว่าส่วนหนึ่งอะ่ะมันเป็นเพราะว่า ดีไซน์มันอะค่อนข้างที่จะโอเค เราว่าเรา สามารถเอารองเท้าคู่นี้ไปใส่แบบไลฟ์สไตล์ได้ใส่กับแบบแต่งตัวปกติได้ แล้วก็ ยิ่งเวลาไปใส่วิ่งยิ่งเท่ คือจริงๆคู่นี้เราขายทิ้งไปแล้วรอบนึง แล้วก็เราสั่งมาใหม่ เพราะว่าตอนนั้นเราว่าเรายังใส่ไม่ไหว ตอนนี้คิดว่าจะใส่ไหวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองใส่ดู ก็จะได้แบบ มีรองเท้าวิ่งสุดเท่ เท่จริง เท่จริง เออ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมาก เพราะว่าแบบ เออ ซื้อเพราะความชอบแล้วก็ เออ กระแสแหละจริงๆ ส่วนหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับรองเท้า3คู่เลยเอามาแชร์ให้ฟังนิดๆหน่อยๆ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ดูเหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ